สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ เงินค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนรู้จักค่าของเงิน 2. เพื่อให้นักเรียนรู้จักวิธีการอ่านค่าของเงินได้ถูกต้อง การบอกจำนวนเงิน ในชีวิตประจำวันเรามีการใช้เงินเหรียญและธนบัตร เงินเหรียญ เหรียญที่ 1 นะคะ เหรียญสลึง หรือเราจะเรียกว่าเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ เหรียญ 2 สลึง หรือเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์ ค่ะ และสำหรับเหรียญต่อมานะคะ เหรียญราคา 1 บาท ถัดมาค่ะ เหรียญชนิดราคา 2 บาท เหรียญชนิดราคา 5 บาท และสุดท้ายเหรียญที่มีมูลค่ามากที่สุดก็คือเหรียญชนิดราคา 10 บาทค่ะ ถัดมาจะเป็นธนบัตรนะคะ ธนบัตรชนิดแรกจะเป็นธนบัตรชนิดราคา 20 บาท และธนบัตรชนิดราคา 50 บาทค่ะ ถัดมานักเรียนก็จะเห็นเป็นธนบัตรชนิดราคา 100 บาท และธนบัตรชนิดราคา 500 บาทค่ะ ธนบัตรที่มีราคามากที่สุดก็คือธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาทค่ะ จากรูปนะคะ จะมีธนบัตรชนิดราคา 500 บาท 1 ใบ ธนบัตรชนิดราคา 100 บาท 1 ใบ ธนบัตรชนิดราคา 20 บาท 1 ใบ เหรียญชนิดราคา 50 สตางค์ 1 เหรียญ และเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ 1 เหรียญ นักเรียนลองรวมมูลค่าของเงินทั้งหมดนะคะ ว่าเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ ค่ะ และการรวมเงินที่ได้นะคะ ได้จำนวนเงิน 620 บาท 75 สตางค์ หรืออ่านว่า 620 บาท 75 สตางค์ค่ะ อย่างที่ 2 จากรูปก็จะมีธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาท 1 ใบ ธนบัตรชนิดราคา 100 บาท 2 ใบ ธนบัตรชนิดราคา 50 บาท 1 ใบ และเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์ 2 เหรียญ ลองคิดดูนะคะว่ารวมทั้งหมดเป็นเงินจำนวนกี่บาท ตอบมาหาครูเก๋สิคะว่าเหมือนครูเก๋คิดหรือเปล่า และเงินที่ได้ก็คือ 1,251 บาท หรืออ่านว่า 1,251 บาทค่ะ และสรุปนะคะ เงินเหรียญและธนบัตรแต่ละชนิดมีค่าแตกต่างกันตามชนิดของเงินค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้กันแล้ว เราจะมาทดสอบว่านักเรียนมีความรู้และความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน วันนี้ครูเก๋มีแบบฝึกหัดมาฝากทั้งหมด 4 ข้อ ให้นักเรียนดูรูปนะคะว่าแต่ละข้อรวมเป็นเงินกี่บาทและอ่านว่าอย่างไร เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วให้ส่งกลับมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูเก๋นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ